ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dog Spoil ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Beelzebub เด็กพันนรกสั่งลุยเป็น EP ที่ 24 แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเรามาเริ่มสปอยใน EP ที่ 24 กันเลยดีกว่าผมว่า แล้ว EP ที่ 24 ก็เปิดมาที่พวกโองะจะออกไปตามหาลูกสาวของอารันเดอลอง ที่โดนพวกลักลอบจับสัตว์ประหลาดลักพาตัวไป ซึ่งทางไอ้ฟูรุจิมันก็ดีใจออกหน้าออกตานะครับจนพวกโองะงงว่ามันเป็นอะไรของมัน แล้วไอ้ฟูรุจิมันก็ได้เอาหน้าลูกสาวของอารันเดอลองมาให้โองะดู ซึ่งทางโองะมันก็ไม่ได้สนใจผู้หญิงสวยหรืออะไรอยู่แล้วนะครับ มันเลยเฉยๆ ผิดกับไอ้ฟูรุจิที่มันดีใจออกหน้าออกตา แล้วโองะก็ได้มาถามไอ้พวกสองคนนั้นที่โองะจับไว้ ว่าฐานลับของพวกมันอยู่ไหน ซึ่งพวกมันก็ปากแข็งนะครับ มันบอกกับโองะว่าถึงทรมานมันขนาดไหนมันก็ไม่ยอมบอกหรอก จะเอาเชื้อราชวงศ์มาขู่หรืออะไรมันก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ ก็นั่นแหละครับโองะเลยต้องลงไม้ลงมือสักนิดนึง แล้วภาพก็ตัดมาที่พวกโองะที่ได้มายืนต่อหน้าเมืองโบราณหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วโองะก็ได้หันไปถามพวกสองคนนั้นว่าที่พวกแกบอกมามันไม่ผิดแน่นะ ซึ่งพวกมันก็ตอบโองะกลับมาว่าครับไม่ผิดแน่นอนครับ แล้วลูกสาวของดันเดอลองก็โดนจับไว้ที่ตึกที่ใหญ่ที่สุดทางนู้นนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่กลัวซะด้วยนะทีแรก อันนี้เขาถามอะไรบอกเขาไปซะหมดเลย แล้วนาเนียก็ได้โทรไปหากิลด้าว่าเมืองนี้มันคือเมืองอะไร ซึ่งทางกิลด้าก็ได้บอกว่าฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก มันน่าจะเป็นเมืองโบราณที่ชื่อวารัสละมั้ง ซึ่งทางไอ้ฟูรุจิมันก็บอกว่ามีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับกิลด้า แล้วเรื่องสำคัญที่ฟูรุจิมันพูดถึงก็คือมันจะถามชื่อลูกสาวของอนันเดอลองนะครับ กิลด้ากำลังจะบอกไอ้ฟูรุจินะครับแต่สายมันดันหลุดซะก่อน แล้วทางไอ้ฟูรุจิมันก็กระวนกระวายใจใหญ่เลยนะทีนี้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางไอ้หัวหน้าโจร มันก็ได้เดินมาถามลูกสาวของอนันเดอลองว่าจะยอมร่วมมือได้หรือยัง ซึ่งชื่อลูกสาวของอนันเดอลองก็ได้มีชื่อว่าแองเจลิก้านะครับ แองเจลิก้าก็ได้บอกว่าให้ตายยังไงฉันก็ไม่ยอมร่วมมือกับพวกโจรแบบแกหรอก แล้วทางไอ้หัวหน้าโจรมันก็พยายามลบเล้าให้แองเจลิก้าร่วมมือกับมันซะ แล้วอยู่ๆก็ได้มีลูกน้องคนหนึงเดินมาบอกไอ้หัวหน้าโจรว่ามีการติดต่อมาจากกันลี่แล้วก็เอ็ดด้า มันก็คือไอ้สองคนนั้นที่โองะจับไว้นั่นแหละครับ ซึ่งลูกน้องมันก็ได้บอกว่าพวกมันรู้แล้วแหละว่าฐานตั้งทัพลับเราอยู่ไหน แล้วไอ้หัวหน้าโจรมันก็บอกให้ลูกน้องรีบไปป้องกันอย่างแน่นหนา ซึ่งทางแองเจลิก้าก็ได้เศร้าแล้วก็คิดถึงอารันเดอลอง แล้วก็คิดในใจว่าอารันเดอลองคงจะลืมวันเกิดแล้วแหละ แล้วอยู่ๆก็ได้มีเสียงไอ้ฟูรุจิดังมาจากข้างหลังว่าเรื่องนั้นมันไม่จริงหรอก อารันเดอลองเขายังบอกว่าเขาจะเอาชุดเดรสมาให้แองเจลิก้าอยู่เลย ซึ่งทั้งเสียงทั้งหน้าไอ้ฟูรุจิมันก็ยังหล่อเลยนะ แล้วมันก็ได้บอกแองเจลิก้าว่าช่วยรออีกสักพักนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วย แล้วสาเหตุที่ฟูรุจิมันไปอยู่ตรงนั้นได้ก็คือพวกโองะต่อตัวให้มันขึ้นไปนะครับ ซึ่งทางลาเนียมันก็บ่นนะครับว่าทำไมมันต้องมาต่อตัวให้ฟูรุจิด้วยนี่ และแองเจลิก้าก็ทำหน้าดีใจแล้วก็บอกว่าหรือคุณจะเป็นท่านฟูรุจิ แล้วสาเหตุที่แองเจลิก้ามันรู้ชื่อไอ้ฟูรุจิก็คืออารันเดอลองมาบอกมันบ่อยๆนะครับ พอแองเจลิก้าพูดมาแบบนั้นมันก็ act หล่อใหญ่เลยครับทีนี้ และแองเจลิก้าก็บอกให้ฟูรุจิรีบหนีไปซะ เพราะสัตว์ปีศาจกำลังจะมาที่นี่ แล้วตัวมันก็ใหญ่สุดๆไปเลยแหละ พอแองเจลิก้าได้พูดแบบนั้นอยู่ๆมันก็ได้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น แล้วก็ได้มีภูเขาลูกหนึ่งเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เมืองอย่างเรื่อยๆ แล้วแองเจลิก้าก็ได้บอกว่าสาเหตุที่เจ้าวารัสพิโรธก็คือคนพวกนี้มันลักลอบจับสัตว์มากเกินไปแล้วทำให้แดนปีศาจปั่นป่วน มันเลยทำให้ท่านเจ้าวารัสโมโหแล้วออกมาจัดการคนพวกนี้ แล้วอยู่ๆหินก้อนนั้นก็ได้กลายเป็นตัวปีศาจตัวมหึมา ซึ่งรูปร่างหน้าตามันก็คล้ายๆโกเลมนั่นแหละครับ ซึ่งเจ้าวารัสก็ได้มุ่งหน้าตรงมาที่เมือง ส่วนทางพวกโองะก็กำลังจะหนีแต่ไอ้ฟูรุจิมันดันติดลูกกรงแล้วออกมาไม่ได้ สมน้ำหน้ามันอยาก act หล่อดีนัก ฟูรุจิมันเลยบอกให้พวกโองะช่วยดึงมันออกไปหน่อย ส่วนทางของเจ้าวารัสก็เข้ามาในเมืองเป็นที่เรียบร้อย ขนาดเจ้าวารัสมันเดินเข้ามาในเมืองเมืองก็พังไปแถบแล้วแล้วเจ้าวารัสก็ได้คำรามเสียงดังลั่นเมือง แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มเบลมันจะไม่พอใจนะที่มีปีศาจตัวอื่นมาขู่มัน เพราะทางไอ้หนุ่มเบลของเราก็เป็นถึงราชาปีศาจในอนาคตเลยนะ ถ้ามาอวดเก่งกับหนุ่มเบลเรื่องมันคงจะจบไม่สวยแล้วแหละ ส่วนทางเจ้าวารัสก็เริ่มทำลายบ้านเมืองไปเรื่อยๆแล้วนะ ส่วนทางไอ้หัวหน้าโจรก็จะพาแองเจลิก้าหนีไปด้วยกันนะครับ เพราะตัวของแองเจลิก้าจำเป็นต่อมันเป็นอย่างมาก แล้วภาพก็ตัดมาที่แองเจลิก้า แองเจลิก้าก็พยายามบอกให้ฟูรุจิหนีไปซะ ทางไอ้ฟูรุจิมันก็อยากหนีจนใจจะขาดแล้วนะครับ แต่มันไปไม่ได้หัวมันติดลูกกรงอยู่ ถึงขนาดนั้นมันก็ยังพูดแอคหล่อไปต่อนะครับว่ามันจะไปไหนไม่ได้หรอกถ้าแองเจลิก้ายังอยู่นี่ ส่วนทางของพวกโองะก็พยายามดึงมันออกมาอยู่นะครับ ส่วนทางแองเจลิก้าเธอก็ได้ยินเสียงโองะมันบ่นอยู่ด้านนอก เธอก็เลยรู้ไอ้ฟูรุจิมันเอาหัวไม่ออกแองเจลิก้าเลยพยายามจะช่วย แองเจลิก้ามันก็เอากุญแจมือมันนั่นแหละทุบหน้าไอ้ฟูรุจิ นี่มันจะช่วยหรือมันจะฆ่ากันแน่นี่ ไอ้ฟูรุจิมันก็ได้บอกว่าผู้หญิงคนนี้สามารถฆ่าคนได้อย่างหน้าตาเฉยเลยแหละ แล้วไอ้หัวหน้าโจรก็ได้มาถึงพอดีมันก็บอกให้แองเจลิก้ารีบหนีไปกับมัน เพราะที่นี่มันอยู่ไม่ได้แล้วมีปีศาจตัวมหึมากำลังจะทำลายที่นี่ แล้วไอ้หัวหน้าโจรก็ได้เห็นไอ้ฟูรุจิที่ยืนเกาะอยู่ลูกกรงพอดี มันเลยคิดว่าไอ้ฟูรุจินี่แหละคือราชวงศ์ที่จะมาช่วยตัวแองเจลิก้า มันก็เลยได้บอกให้ลูกน้องมันไปล้อมจับตัวไอ้ฟูรุจิมา ซึ่งมันก็ซวยพวกโองะนะดิครับคราวนี้ แต่ทางโองะมันไม่ได้โกงไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ แถมยังยิ้มเฉยเลย ส่วนทางไอ้หนุ่มเบลก็มีอาการแปลกๆตั้งแต่เจ้าวารัสตะโกนใส่มันรอบแรกแล้ว แล้วอยู่ๆตัวของไอ้หนุ่มเบลมันก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทางพวกโจรที่มาล้อมโองะอยู่มันก็งงเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น รวมไปถึงตัวของโองะด้วย แล้วในระหว่างที่หนูเบลกำลังโตขึ้นอยู่นั้น มือของหนูเบลข้างหนึ่งก็ได้ไปทำลายห้องขังที่แองเจลิก้าโดนขังไว้อยู่ มันเลยทำให้หัวของไอ้ฟูรุจิหลุดมาจากลูกกรงได้ ส่วนทางของหนูเบลก็ได้ตัวเท่าๆกับเจ้าวารัสเลยนะ พอไอ้หนูเบลมันกลับมาโลกปีศาจได้พลังมันจะเยอะไปไหนนี่ ส่วนทางของโองะก็ได้มาขึ้นอยู่บนหัวของหนูเบลตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้หนูเบลมันจะโมโหจัดเลยนะตอนนี้ที่เจ้าวารัสบังอาจมาร้องคำรามขู่มัน ซึ่งโองะก็ได้ตั้งชื่อร่างใหม่ของหนูเบลว่าหนูเบลเศษเหล็กหมายเลข 28 ชื่อแม่งอย่างโหด แล้วหนูเบลกับเจ้าวารัสก็ได้เข้าปะทะกัน แล้วทางของโองะก็ได้บอกให้หนูเบลใช้ท่าโจมตี ท่าโจมตีนั้นก็คือเบล Skin Kick เป็นท่าที่หนูเบลลอยตัวอยู่บนฟ้าแล้วก็กระโดดใส่ผู้ต่อสู้ด้วยความเร็วแสง ซึ่งใครที่โดนท่านี้เข้าไปโอกาสรอดก็มีอยู่แค่ 0.001% มันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นหรอกผมอวยหนูเบลไปงั้นแหละ ส่วนทางเจ้าวารัสที่โดนท่านี้เข้าไปก็ถึงกับกระเด็นเลยนะ แล้วโองะมันก็ได้สั่งให้หนูเบลใช้ท่าใหม่ ท่านั้นก็คือเบล Skin Bomber ซึ่งไอ้หนูเบลมันก็ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร สงสัยไม่ได้นัดกันมา แล้วไอ้หนูเบลมันก็วิ่งเข้าไปหาเจ้าวารัสแล้วก็ใช้ท่าเบล Skin Bomber ที่โองะมันบอกนั่นแหละ แล้วก็ตามด้วยท่าเบล Skin Hellblow แล้วโองะมันก็บอกให้หนูเบลใช้ท่าเผด็จศึก ท่านั้นก็คือเบล Skin Hustle Cap ออกเสียงผิดเสียงถูกก็ไม่รู้นะแม่งออกเสียงยากเหลือเกิน ซึ่งพอดูไอ้หนูเบลมันสู้ไปสู้มาก็เหมือนท่ามวยปล้ำยังไงก็ไม่รู้ แล้วฝ่ายที่ชนะก็คือไอ้หนูเบล แล้วพอไอ้หนูเบลมันชนะมันก็ชี้มือขึ้นบนฟ้า เหมือนจะบอกท่านเจ้าวารัสว่าให้รู้ซะบ้างใครใหญ่ที่สุดในโลกปีศาจ แล้วพวกชาวบ้านก็แห่ชื่นชมหนูเบลใหญ่เลยนะที่ชนะไอ้เจ้าวารัสไปได้ แล้วทางไอ้หนูเบลพอมันชนะได้มันก็เต้นใหญ่เลยนะครับคราวนี้แม่งเกือบจะเท่อยู่แล้วตอนไอ้หนูเบลมันชี้มือขึ้นบนฟ้าแต่มันมาเสียตอนไอ้หนูเบลมันเต้นนี่แหละ
โอ้
ส่วนทางไอ้ฟูรุจิมันก็จะมาจัดการไอ้หัวหน้าโจรที่กำลังจะพาตัวแองเจลิก้าหนีไป ซึ่งในระหว่างที่มันจะเข้าไปช่วยอยู่นั้นอยู่ๆไอ้หัวหน้าโจรก็ได้ชักมีดออกมา ทางไอ้ฟูรุจิมันก็กลัวใหญ่เลยนะ แต่อยู่ต่อหน้าสาวมันต้อง act หล่อไว้ก่อน ไอ้ฟูรุจิมันก็ได้บอกให้หัวหน้าโจรวางมีดลงซะ ถ้าไม่อยากเจอหมัดประจำตระกูลของมัน แล้วมันก็โม้ไปเรื่อยเลยครับคราวนี้ แล้วอยู่ๆไอ้หนูเบลก็ได้เดินมาเหยียบไอ้หัวหน้าโจร ส่วนทางไอ้ฟูรุจิมันก็อยู่ระหว่างนิ้วเท้าของไอ้หนูเบลพอดีนะครับ มันเลยไม่โดนเหยียบ ส่วนทางไอ้หนูเบลตอนนี้ก็กำลังคลั่งนะครับ เพราะไอ้หนูเบลมันใช้พลังปีศาจเยอะเกินไป มันเลยทำลายเมืองไปทั่วเลยคราวนี้ไม่สนด้วยว่าใครเป็นมิตรเป็นศัตรู แล้วทางลาเนียกับฟูรุจิก็ได้วิ่งหนีไอ้หนูเบล ก็ได้เจอโองะที่ยืนรออยู่ข้างหน้า โองะมันก็ได้บอกไอ้ฟูรุจิว่ามันโดนหนูเบลสะบัดตกลงมา แล้วทั้งหมดก็ได้วิ่งหนีไอ้หนูเบลไปพร้อมกัน แล้วอยู่ๆลาเนียก็ได้สะดุดล้มแล้วกำลังจะโดนไอ้หนูเบลเหยียบ โองะก็ได้เข้ามาห้ามไอ้หนูเบลไว้ แล้วโองะก็ได้ตะโกนเรียกชื่อไอ้หนูเบลดังๆจนไอ้หนูเบลมันได้สติ แล้วหนูเบลก็ได้กลับมาเป็นร่างเล็กเหมือนเดิม แล้วเรื่องวุ่นๆทั้งหมดก็ได้จบลง สัตว์ที่โดนไอ้หัวหน้าโจรจับมาก็โดนปล่อยไปหมด และไอ้หัวหน้าโจรก็โดนจับ ส่วนทางของเจ้าวาลาสก็ได้กลับไปที่ที่อยู่เดิม แล้วภาพก็ตัดมาที่พวกโองะที่กำลังจะกลับไปโลกมนุษย์ แล้วลาเนียก็ได้มาบอกลาหนูเบลแถมก็ยังร้องไห้อีกด้วย ซึ่งโองะมันก็ได้บอกลาเนียไปว่าไม่อยากให้พวกฉันกลับขนาดนั้นเลยเหรอ ลาเนียก็ได้เตะไปที่ไข่ของโองะแล้วก็บอกว่าที่ฉันร้องไห้ฉันคิดถึงหนูเบลต่างหากแล้วเว้ย แล้วลาเนียมันก็ได้ทำหน้าแดงแล้วก็บอกขอบคุณโองะที่โองะได้ช่วยมันไว้ แล้วไอ้ฟูรุจิมันได้จินตนาการถึงการวาร์ปกลับนะครับว่าแองเจลิก้าก็ต้องแหกอกให้มันเข้าไปเหมือนอารันเดอรองแน่นอนเลย แล้วอยู่ๆแองเจลิก้าก็ได้บอกว่าคนที่จะพากลับก็คืออารันเดอรองนะไม่ใช่แองเจลิก้าใช่ครับอารันเดอรองมันยังไม่ตายที่มันหายไปคือมันไปรักษาตัวอยู่นะ แล้วโองะฟูรุจิแล้วก็หนูเบลก็ได้วาร์ปกลับไปที่โลกมนุษย์ แล้วที่โลกมนุษย์ก็ได้มีกิลด้ามาคอยยืนต้อนรับพวกโองะอยู่ กิลด้าก็ได้บอกพวกโองะว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน แล้ว EP ที่ 24 ก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ แล้วต่อไปนี้ผมจะขอทำทีละ EP นะ ผมรู้สึกว่ามันจะเร็วกว่าตอนที่ผมทำรวมตอน 2 ตอนรวมกันนะเพราะถ้าผมทำทีละ EP อาจจะได้ 2 วันต่อคลิปหรือไม่งั้นก็วันละคลิปเลยก็ได้ จะได้ลงคลิปบ่อยๆเดี๋ยวคนดูคิดถึง แล้วถ้าฟังกันจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย